ผมฟังคุณอุ๊งอิ๊งพูดแล้วผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แต่ผมอยากจะบอกนะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ยของพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าจะให้พี่น้องประชาชนเขารักเนี่ยนะจะต้องเป็นคนรักษาคำพูด จะต้องไม่เป็นพรรคการเมืองที่โกหกตอแหล ถ้าเป็นพรรคการเมืองที่โกหกตอแหลนะฮะนะหรือเป็นคนที่ตบัดสัตย์ไม่รักษาคำพูด หาเสียงอย่างหนึ่งพอได้รับการเลือกตั้งทำอีกอย่างพลิงลิ้น ถ้าโกหกตอแหลนะครับนะหรือตบัดสัตย์นะสมมุตินะ ก็ ไม่มีใครเขาเลือกนะครับ เพราะว่าอะไรสิ่งที่คุณพูดมันจะไม่มีใครเขาเชื่อ เพราะว่าอะไร เพราะที่ผ่านมาคุณไม่เคยรักษาคำพูด เพราะฉะนั้นก็ฝากอุ๊งอิ๊งนะคุณเคยพูด เคยอะไรไว้เนี่ย คุณไม่เคยรักษาคำพูดขนาดรักคำพูดยังรักษาไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้ชนะเลือกตั้ง จะต้องรักษาคำพูด ต้องมีสัจจะกับประชาชน ต้องไม่โกหกตอแหลจริงไหมครับพี่น้องประชาชนนะครับ คนเก่งๆดีๆในพรรคเพื่อไทยมีเยอะสสเก่งๆดีๆก็เยอะ แต่ พอ มีการมีลักษณะคำพูดที่ นะพลิกลิ้นตบัดสัตย์ นะหรือโกหกตอแหลเนี่ย ประชาชนก็หมดศรัทธา นะครับ